คืนชีพไดวูฟหมาป่าขนสีขาว สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปี กับภาพปกสุดคูลจากนิตยสารชื่อดังอย่างไทม์ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นข่าวใหญ่ที่ฮือฮาไปทั่วโลก โดยเฉพาะแฟนตัวยงของซีรีส์ Game of Thrones ที่มองดูกี่ที น้องคนนี้ก็เหมือนกับเจ้าโกสหมาป่าโลกันของบ้านสตาร์กไม่มีผิด และที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างก็คือ ลุงจอร์จอาร์อาร์มาติน ผู้แต่งนิยาย Game of Thrones ได้มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ ในฐานะผู้ร่วมลงทุน และผู้ให้คำปรึกษาด้านวัฒนธรรมอีกด้วย โดย Colossal Bioscience บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในดัลลัส ได้ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญในการชุบชีวิตไดวูฟด้วยการสกัด ดี เอ็น เอ จากฟอสซิลฟัน และกะโหลกของไดวูฟที่อายุรวมกันเกือบ หนึ่งแสน ปีเลยทีเดียว จากนั้นนำข้อมูล ดี เอ็น เอ มาเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ของสัตว์ที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็นำรหัสพันธุกรรมของเกรย์วูฟหรือหมาป่าสีเทามาตัดออกแล้วแทนที่ แล้วนำไปอุ้มบุญในท้องของสายพันธุ์อื่น จนออกมาเป็นลูกไดวูฟตัวน้อยน่ารัก สาม ตัว เป็นตัวผู้ สอง ตัวโรมูลัส และเลโมส และตัวเมียอีกหนึ่งตัว ชื่อว่าคาลิซี ใช่ครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน มองมาจากดาวอังคาร ยังรู้เลยว่าตัวนี้ลุงจอร์จตั้งให้แน่ๆ ต้องขยายความก่อนว่า นี่ไม่ใช่การโคลนนิ่ง แต่เป็นการตัดต่อพันธุกรรมจากจีโนมตั้งต้นของเกรย์วูฟให้มีลักษณะเด่นภายนอกและภายในแบบเดียวกันกับไดวูฟแต่ก็อาจจะพูดได้ว่ามันก็แท้ที่สุดเท่าที่มันจะแท้ได้ ในวิทยาการปัจจุบันที่มนุษยชาติเคยมีมา นอกจากนั้นบริษัทแห่งนี้ยังได้พยายามชุบชีวิตสัตว์อื่นๆอีกเช่น แมมมอธขนยาว ไทลาซีน หรือเสือทัสมาเนีย แรดขาวเหนือ และนกโดโด อย่างไรก็ตาม นี่ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าตั้งคำถาม ว่าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าไดวูฟได้เต็มปากหรือไม่ มันจะนับเป็นการฝืนกฎธรรมชาติหรือเปล่า และการทำแบบนี้จะให้ประโยชน์หรือโทษในอนาคตกันแน่ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์กันมานะ
หากคุณชอบสาระดีๆในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Theclasstutor ด้วยนะคะ
ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเรียนพิเศษ Theclasstutor คือสถาบันที่เปิดมากว่า สิบสอง ปี เพื่อติวน้องๆ ที่ต้องการเข้าเรียนมหาลัยหลักสูตรอินเตอร์ หรือต้องการเรียนวิชาต่างๆ แบบตัวต่อตัว ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ซี เอส อี A-Level เอส เอ ที ไอ เอล แคท โฟร์ หากน้องๆ สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยครับ